แก๊สปกป้อง แก๊สที่นำมาใช้คลุมบ่อหลอมเหลวสำหรับกระบวนการเชื่อมแม็กได้แก่ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สผสมอาร์กอนและคาร์บอนไดออกไซด์ การเลือกใช้แก๊สปกป้อง การเลือกแก๊สปกป้องขึ้นอยู่กับชนิดโลหะชิ้นงาน ขนาดลวดเชื่อม และชนิดการถ่ายโอนโลหะ ซึ่งหลักในการพิจารณาเพื่อเลือกแก๊สปกป้องมีดังนี้ ลักษณะรอยเชื่อม ความกว้าง และระยะซึมลึก สมบัติการอาร์คและชนิดการถ่ายโอนโลหะ การออกแบบรอยต่อ ชนิดโลหะงานเชื่อมและความหนา การยึดและการจับยึดงานเชื่อม แนวโน้มต่อการเกิดรอยกินลึก อัตราเร็วเคลื่อนที่หัวเชื่อม สมบัติทางกลที่ต้องการ หาซื้อได้ง่าย และราคาถูก ผู้ปฏิบัติงานจึงควรรู้สมบัติทางกายภาพของแก๊สปกป้อง เพื่อจะได้เลือกแก๊สให้เหมาะสมกับชนิดงานเชื่อม และกระบวนการถ่ายโอนได้ถูกต้อง โดยสมบัติทางกายภาพของแก๊สแบ่งเป็นดังนี้ 1. พลังงานการเกิดอิออน หรือศักย์การเกิดอิออน หมายถึงพลังงานน้อยที่สุดที่จำเป็น เพื่อทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกจากโมเลกุล หรืออะตอม หรืออิออนที่ไม่มีการกระตุ้น 2. การนำความร้อนเป็นความสามารถของสารต่อการนำความร้อน ซึ่งแก๊สที่นำความร้อนได้ดี จะนำความร้อนเข้าสู่งานได้ดีเช่นกัน ระดับการนำความร้อนของแก๊สปกป้อง จะมีอิทธิพลต่อลักษณะของรอยเชื่อม 3. ความหนาแน่นเป็นน้ำหนักต่อหน่วยปริมาตรของแก๊ส แก๊สปกป้องที่หนักจะคลุมรอยต่อได้ดีกว่า ในขณะที่มีอัตราไหลเท่ากัน 4. จุดน้ำค้าง แก๊สที่จะนำมาใช้คลุมสำหรับกระบวนการเชื่อมแม็กต้องมีจุดน้ำค้างต่ำมากๆ แก๊สที่มีจุดน้ำค้างที่อุณหภูมิที่ -18 หรือ -51 องศาเซลเซียส ความชื้นในแก๊สจะกลั่นตัวเป็นน้ำ ดังนั้นความชื้นจึงเป็นตัวกำหนดความบริสุทธิ์ของแก๊ส ซึ่งแก๊สที่ใช้ในการเชื่อมต้องมีความแห้งมาก จึงจะคลุมรอยเชื่อมได้ดี และให้คุณภาพงานเชื่อมสูง มาตรฐานของแก๊สปกป้อง แก๊สปกป้องที่ทำหน้าที่ช่วยปกคลุมเปลวอาร์คและน้ำโลหะหลอมเหลวและป้องกันสารมลทินในอากาศเข้ามาร่วมผสมในบ่อหลอมเชื่อมมีหลายชนิดดังนี้ อาร์กอน เป็นแก๊สเฉื่อยใช้เป็นแก๊สปกป้องในการเชื่อมโลหะที่ไม่ใช่เหล็กมีศักย์การเกิดอิออนต่ำจึงให้ความเสถียรต่อการอาร์คสูงช่วยให้ผิวหน้ารอยเชื่อมสะอาดแนวเชื่อมแคบให้การหลอมลึกทั้งแบบวงจรและแบบละออง ฮีเลียมเป็นแก๊สเฉื่อยเหมาะสำหรับเชื่อมอลูมิเนียมบางตัวฮีเลียมนำความร้อนได้ดีเปลวอาร์คแผ่กระจายเป็นวงกว้างรูปหน้าตัดรอยเชื่อมกว้างและตื้นกว่าอาร์กอนทั้งแบบลัดวงจรและแบบละออง คาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊สปกป้องที่ใช้กับเหล็กกล้าคาร์บอนเพราะมีราคาถูกกว่าแก๊สปกป้องตัวอื่นแต่คาร์บอนไดออกไซด์เป็นตัวทำเปลวอาร์คไม่เรียบไม่คงที่และเกิดสะเก็ดเชื่อมมากจึงต้องถูกกำหนดให้มีสารดีออกซิไดซ์เสริมอยู่ภายในลวดเชื่อมแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะนำมาใช้กับการถ่ายโอนโลหะแบบลัดวงจร ออกซิเจนถ้านำมาผสมกับอาร์กอนในสัดส่วนที่เหมาะสมจะสามารถเชื่อมแบบละอองได้ทั้งเหล็กกล้าละมุนและเหล็กกล้าไร้สนิมได้ แก๊สผสมนำมาใช้คลุมรอยเชื่อมเพื่อเพิ่มคุณภาพการเชื่อมและงานเชื่อมให้สูงขึ้นหรือเกิดการถ่ายโอนโลหะตามต้องการ การผสมจะใช้เครื่องผสมแก๊สก่อนจ่ายออกสู่หัวเชื่อมโดยหลักในการผสมแบ่งออกเป็น 4 แบบคือ 1. แก๊สเฉื่อยผสมแก๊สเฉื่อย 2. แก๊สเฉื่อยผสมแก๊สเฉื่อยและ Active Gas 3. แก๊สเฉื่อยผสม Active Gas และ 4. Active Gas ผสม Active Gas แก๊สแต่ละชนิดที่นำมาผสมมีผลกระทบต่อคุณภาพรอยเชื่อมดังนี้ ฮีเลียมให้ความร้อนเปลวอาร์คสูงรอยเชื่อมกว้างระยะซึมลึกตื้น อาร์กอน ให้ประจุบวกได้ดีช่วยให้เปลวอาร์คและกระแสเชื่อมคงที่รอยเชื่อมกว้างระยะซึมลึกมากทั้งด้านข้างและด้านล่างของรอยเชื่อม คาร์บอนไดออกไซด์ให้รอยซึมลึกกว้างและลึก ผิวหน้ารอยเชื่อมมีเกล็ดหยาบและนูนโค้งเกิดสภาพประจุบวกต่ำขนาดหยดโลหะไม่สม่ำเสมอสะเก็ดโลหะกระเด็นมากแต่มีรัศมีการปกคลุมบริเวณบ่อหลอมเหลวอย่างทั่วถึง ออกซิเจนทำให้หยดโลหะกระจายเป็นฝอย มีกระแสเชื่อมต่ำขณะเกิดหยดละอองโลหะ รอยเชื่อมกว้าง ความนูนต่ำ ผิวรอยเชื่อมเป็นเกล็ดละเอียด ไม่เกิดการอาร์คลัดวงจร และหยดโลหะมีเม็ดขนาดเล็ก ส่งผลให้อุณหภูมิบ่อหลอมเหลวสูง โดยแก๊สแต่ละชนิดข้างต้นผสมเป็นแก๊สผสมได้ดังนี้ ฮีเลียมอาร์กอน แก๊สผสมนี้จะให้สมบัติในการเชื่อมด้วยแก๊สเฉื่อยอย่างเต็มที่ โดยฮีเลียมให้สมบัติด้านการซึมลึกดี ส่วนอาร์กอนให้การถ่ายโอนโลหะแบบละออง และการอาร์คมีความเสถียรใกล้เคียงกับการใช้อาร์กอนบริสุทธิ์คลุมรอยเชื่อม โดยอัตราส่วนในการผสมคือฮีเลียม 80% ต่ออาร์กอน 20% และอาจสูงถึงฮีเลียม 50% ต่ออาร์กอน 50% แล้วแต่ความเหมาะสม ซึ่งแก๊สผสมนี้ใช้กับการเชื่อมอลูมิเนียม ทองแดง แมงกานีส และโลหะผสมอื่นๆ อาร์กอนออกซิเจน การผสมออกซิเจนจำนวนเล็กน้อยกับแก๊สอาร์กอนจะทำให้เกิด oxidizing ขึ้นเล็กน้อย ลวดเชื่อมที่เลือกใช้ควรจะต้องมีธาตุ deoxidizer เพื่อขจัดออกซิเจนออกจากบ่อหลอมเหลว ป้องกันความพรุนของเนื้อโลหะเชื่อม แต่การผสมออกซิเจนปริมาณเพียงเล็กน้อย จะช่วยให้การอาร์คมีความเสถียรดี สะเก็ดโลหะกระเด็นน้อย รอยเชื่อมมีลักษณะดีขึ้น การซึมลึกของรอยเชื่อมกว้างกว่าการใช้อาร์กอนอย่างเดียว ไม่ทำให้เกิดรอยการกินลึกขอบรอยเชื่อมเมื่อเชื่อมเหล็กกล้า ซึ่งแก๊สผสมนี้ใช้ในการเชื่อมอลูมิเนียม เหล็กกล้าผสมต่ำ เหล็กกล้าคาร์บอน และเหล็กกล้าไร้สนิม อาร์กอนคาร์บอนไดออกไซด์ การผสมคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป จะทำให้การอาร์คมีความเสถียร การถ่ายโอนโลหะจากลวดเชื่อมไปยังชิ้นงานได้ดี มีแรงยึดเกาะบ่อหลอมดีกว่า และลดสะเก็ดโลหะกระเด็นเมื่อเชื่อมโลหะที่เป็นเหล็กให้สมบัติการอาร์คดี ขณะเชื่อมบ่อหลอมเหลวจะขยายออกไปถึงขอบรอยต่อ จึงไม่ทำให้เกิดรอยกินลึกที่ขอบรอยเชื่อม โดยอัตราส่วนในการผสมจะมีผลต่างกันดังนี้ อาร์กอน 80% กับคาร์บอนไดออกไซด์ 20% การถ่ายโอนจะเป็นแบบละออง แก๊สผสมอาร์กอนกับคาร์บอนไดออกไซด์ 20% อาจไม่เหมาะกับการเชื่อมในทุกกรณี เพราะการอาร์คไม่เสถียร แก๊สผสมอาร์กอนคาร์บอนไดออกไซด์ ถ้าจะเชื่อมได้ผลดี คาร์บอนไดออกไซด์ต้องผสมไม่เกิน 15% ถ้าใช้แก๊สผสมคาร์บอนไดออกไซด์ 30% เป็นไปไม่ได้ที่จะให้การถ่ายโอนเป็นแบบละอองอย่างเดียว แก๊สผสม ฮีเลียม อาร์กอน คาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สผสมชนิดนี้จะให้แรงเกาะยึดของบ่อหลอมเหลวดีกว่า และการถ่ายโอนโลหะเป็นแบบลัดวงจร ปริมาตรผสม ฮีเลียม 90% อาร์กอน 7.5% และคาร์บอนไดออกไซด์ 2.5% นิยมใช้กับการเชื่อมเหล็กกล้าไร้สนิมออสเตนิติก ถ้าส่วนผสมฮีเลียม 60-70% อาร์กอน 25-35% และคาร์บอนไดออกไซด์ 5% ใช้กับการเชื่อมเหล็กกล้าผสมต่ำ เมื่อต้องการความเหนียวสูง ส่วนการถ่ายโอนโลหะเป็นแบบลัดวงจร ในการผสมจึงควรใช้เปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำ เพราะคาร์บอนเป็นตัวลดความเหนียว ซึ่งไม่ควรเพิ่มขึ้นในเนื้อโลหะเชื่อม ลักษณะรอยเชื่อมที่ได้จากแก๊สผสมชนิดนี้จะแบนราบ ซึ่งข้อดีคือไม่ต้องเจียระไนตกแต่งรอยเชื่อมมาก จึงเหมาะกับการเชื่อมเหล็กกล้าไร้สนิมหรือเชื่อมท่อ ไนโตรเจนเป็นแก๊สปกป้องสำหรับการเชื่อมทองแดงและทองแดงผสม ให้สมบัติการเชื่อมคล้ายฮีเลียม แต่การซึมลึกดีกว่าอาร์กอน และการถ่ายโอนโลหะเป็นแบบหยดขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถใช้แทนฮีเลียมได้ โดยปริมาตรการผสมคืออาร์กอน 70% กับไนโตรเจน 30% แก๊สผสมนี้ให้การอาร์คที่เสถียรและราบเรียบ มุมหัวเชื่อม มุมหัวเชื่อมเป็นมุมที่วัดอ้างอิงระหว่างหัวเชื่อมเทียบกับรอยต่อ ซึ่งประกอบด้วยมุมสองมุมดังนี้ มุมทางขวางคือมุมที่ลวดเชื่อม หรือเส้นศูนย์กลางของหัวเชื่อมทำมุมกับระนาบอ้างอิง หรือผิวของแผ่นงานเชื่อมในระนาบที่ตั้งฉากกับแกนงานเชื่อม จากภาพแสดงให้เห็นมุมทางขวางสำหรับรอยเชื่อมฉากและรอยเชื่อมร่องสำหรับการเชื่อมท่อมุมทางขวาง เป็นมุมที่ลวดเชื่อมหรือเส้นศูนย์กลางของหัวเชื่อมทำมุมกับแกนอ้างอิง หรือผิวของท่อในระนาบที่เลยออกไปจากศูนย์กลางท่อเรื่อยๆ ไปกับบ่อหลอมเหลว มุมตามแนวยาว คือมุมที่ลวดเชื่อมหรือเส้นศูนย์กลางของหัวเชื่อมทำมุมกับเส้นอ้างอิงที่ตั้งฉากกับแกนของรอยเชื่อมในระนาบของงานเชื่อม สำหรับการเชื่อมท่อมุมตามแนวยาวเป็นมุมที่ลวดเชื่อมหรือเส้นศูนย์กลางของหัวเชื่อมทำมุมกับเส้นอ้างอิงเลยออกไปจากศูนย์กลางของท่อตลอดการอาร์คในระนาบของแกนงานเชื่อม มุมเชื่อมแบบเดินหน้าหัวเชื่อมจะเอียงกลับทิศทางตรงข้ามกับทิศทางการเคลื่อนที่ของหัวเชื่อม มุมเชื่อมแบบถอยหลังหัวเชื่อมจะเอียงไปตามทิศทางการเคลื่อนที่ของหัวเชื่อม ในการเชื่อมนั้นมุมเอียงหัวเชื่อมที่ให้ระยะซึมลึกมากที่สุดคือ 15-20 องศา เมื่อใช้การเคลื่อนที่หัวเชื่อมแบบถอยหลังถ้ามุมเคลื่อนที่หัวเชื่อมต่างไปจากนี้ระยะซึมลึกก็จะลดลง ถ้ามุมเชื่อมแบบถอยหลัง 15 องศา และมุมแบบเดินหน้า 30 องศาแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างระยะซึมลึกกับมุมเคลื่อนที่หัวเชื่อมเกือบจะเป็นเส้นตรง ดังนั้นถ้าจะควบคุมระยะซึมลึกให้ได้ ก็ควรอยู่ในพิสัยนั้น ในการเชื่อมจะไม่เลือกใช้มุมเชื่อมแบบถอยหลังเกิน 25 องศา มุมเคลื่อนที่หัวเชื่อมที่เลือกใช้จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงความสูงและความกว้างรอยเชื่อม นอกจากนี้ยังมีผลกระทบกับลักษณะรอยเชื่อมด้วย เมื่อมุมเชื่อมแบบถอยหลังลดลง ความสูงของรอยเชื่อมจะลดลง ส่วนความกว้างจะเพิ่มขึ้น มุมเคลื่อนที่หัวเชื่อมแบบเดินหน้าจะใช้เมื่อมีอัตราเร็วเคลื่อนที่หัวเชื่อมสูง มุมเชื่อมเหล่านี้อาจเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กน้อย หากใช้กับกระบวนการเชื่อมและวิธีปฏิบัติในการเชื่อมแบบอื่น คำแนะนำ มุมเคลื่อนที่ของหัวเชื่อมราว 5-15 องศา จะเหมาะกับการเชื่อมทุกตำแหน่งแนวเชื่อม เพราะควบคุมบ่อหลอมเหลวได้ดี การเอียงหัวเชื่อมแบบถอยหลัง ปกติใช้กับการเชื่อมเหล็กกล้า การเอียงหัวเชื่อมแบบเดินหน้า ใช้กับการเชื่อมอลูมิเนียม เพื่อเลี่ยงความสกปรกให้ระยะซึมลึกดี แต่ความร้อนเข้าสู่งานต่ำ การเอียงหัวเชื่อมแบบเดินหน้า รอยเชื่อมมีลักษณะแบนราบและกว้าง มองเห็นแนวการเชื่อมได้ง่ายกว่า ระยะซึมลึกน้อย เนื่องจากบ่อหลอมเหลววิ่งนำหน้าเปลวอาร์ค สะเก็ดโลหะเชื่อมมีขนาดใหญ่ และกระเด็นนำหน้าไปในทิศทางของการเชื่อม และจะมีปริมาณมากขึ้น ถ้ามุมเอียงของหัวเชื่อมเอียงไปข้างหน้ามากเกินไป การเอียงหัวเชื่อมแบบถอยหลัง สะเก็ดโลหะเชื่อมน้อยกว่า รอยเชื่อมจะนูนสูงและแคบ ระยะซึมลึกมาก เนื่องจากบ่อหลอมเหลวไม่วิ่งนำหน้าเปลวอาร์ค มองเห็นแนวเชื่อมของการเชื่อมได้ยาก เพราะมีเงาของหัวฉีดมาบัง ถ้ามุมเอียงของหัวเชื่อมมากเกินไป จะเกิดโพรงอากาศได้ง่าย เนื่องจากเกิดการดูดอากาศเข้ามา การควบคุมความสูงและความกว้างของรอยเชื่อมทำได้ง่ายกว่า เนื่องจากช่างเชื่อมสามารถมองเห็นบ่อหลอมเหลวชัดเจน ผลกระทบจากการใช้ปริมาณของแก๊สปกป้อง ปริมาณของแก๊สปกป้องที่กระจายออกมาคลุมรอยเชื่อม ขณะทำการเชื่อมให้ได้ผลดีนั้น แก๊สที่ออกมาจากหัวฉีดควรมีการไหลแบบราบเรียบ คือมีแนวการไหลเป็นเส้นตรง ถ้าปริมาณของแก๊สปกป้องมากเกินไปจะเกิดการปั่นป่วน คือเกิดการหมุนวนของแก๊ส แก๊สที่หมุนวนนี้จะผสมกับอากาศแล้วรวมตัวเข้ากับเนื้อโลหะชิ้นงาน ทำให้รอยเชื่อมสกปรกและเสียสมบัติที่ดีไป ถ้าปริมาณของแก๊สปกป้องน้อยเกินไปไม่สามารถคลุมได้ดีพอ ก็จะเกิดโพรงอากาศและความพรุนในเนื้อโลหะเชื่อม ดังนั้นผู้ปฏิบัติงานควรเลือกอัตราการไหลของแก๊สปกป้องให้เหมาะสม ความจำเป็นของแก๊สปกป้องแนวราก กระบวนการเชื่อมแม็กเป็นการเชื่อมที่ให้ความเร็วในการเคลื่อนที่หัวเชื่อมเป็นไปอย่างช้าๆ จึงทำให้ด้านหลังของแนวรากเกิดการไหม้จากการดีออกไซด์ แก๊สปกป้องแนวรากจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดออกไซด์ที่ผิว ทำให้เกิดการอบอ่อนบริเวณด้านหลังแนวราก จึงช่วยป้องกันการเกิดการไหม้หรือเกิดรูพรุนของแนวเชื่อมได้ วิธีใช้แก๊สปกป้องแนวราก แก๊สปกป้องแนวรากโดยทั่วไปจะใช้แก๊สอาร์กอนกับเหล็กกล้าไร้สนิมและเหล็กกล้าผสม ส่วนเหล็กกล้าไร้สนิมออสเทไนติกสามารถใช้แก๊สไนโตรเจนหรือไนโตรเจนผสมและไฮโดรเจนได้ สำหรับโลหะพิเศษเช่นไทเทเนียม แทนทาลัม เซอร์โคเนียม เป็นต้น เป็นโลหะกลุ่มที่มีความไวต่อการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันที่อุณหภูมิสูงๆ ภายหลังการเชื่อม การใช้แก๊สอาร์กอนมาใช้เป็นแก๊สปกป้องแนวรากเข้ามาช่วย จะทำให้ได้รอยเชื่อมที่มีคุณภาพยิ่งขึ้น ในการเชื่อมอลูมิเนียมไม่มีการกำหนดให้ใช้แก๊สปกป้องแนวราก เนื่องจากอลูมิเนียมมีการเปลี่ยนรูปทรงทันทีภายในชั้นผิวของอลูมิเนียม จึงไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้ แก๊สปกป้องแนวรากนั้น นอกจากแก๊สอาร์กอน สามารถนำแก๊สอาร์กอนผสมไฮโดรเจนมาใช้เป็นแก๊สปกป้องแนวรากได้ ตามมาตรฐาน DIN EN ISO 14175 โดยจัดไว้เป็นกลุ่ม F